เจ็บคอจะหน่อย มีเป็นตัวรุมๆหมายถึงว่าจะเป็นไข้ก็ไม่เชิงว่าไข้ แต่ก็มีไข้นั่นแหละเอาง่ายๆมีไข้นี่แหละนิดหน่อยพี่น้อง แต่แขนก็เจ็บตรงบริเวณฉีดคือว่าเอาแหละแค่นั้นไม่มีอะไรเมื่อปวดหัวตอนตีสามเด้อพี่น้องรู้สึกปวดหัวแห้งๆตอนตีสามนะก็เลยลุกขึ้นมานั่งบัดนี้ ว่าง่ายๆเด้อเมื่อคืนนี่ก็บ่ค่อยได้นอนปานใดดอกเพราะว่าซ้อมเบิ่งอาการเจ้าของมาเถื่อยามมันเป็นร้ายแรงคือเขาเบิ่งข่าวเขาเบิ่งข่าวแล้วมันสิทำให้จิตเขาตกเนาะพี่น้องค่ะคือเพิ่นบอกว่า ถ้าปวดหัวไปนอนอยู่ในห้องคนเดียวฉีดวัคซีนมา วันหนึ่งตายแบบนี้ <laughs> มันเลยทำให้เราคิดพี่น้องมันทำให้เราคิดแต่เราเราบ่สลาดใจไงเขาก็ต้องรอดูอาการของเราอ่ะ เขาเป็นหยังแน่ เขาปวดหัวขนาดใดเขา เจ็บแขนขนาดใด ที่ว่าอันเป็นคันยึกๆงักๆนะคือพี่น้องเพิ่นว่านะอาจจะเป็นเพราะตัวยามันมันทำงานหรือเปล่าก็บ่ฮู้เนาะ ก็สิแม่นเด้อแต่มันไม่คันแล้วเด้อตอนนี้มันหายคันแล้วพี่น้องค่ะ อืม ก็ถือว่าโอเคนะสำหรับใครจะไปฉีดแอคต้าก็อันนี้แล้วแต่ภูมิต้านทานของคนเด้อพี่น้องค่ะสำหรับมนกะมนก็ถือว่าโอเคอยู่แต่ก็ถามว่ามีไข้ไหมก็มีไข้แหละเหมือนที่หมอบอกแหละ อืมตอนแรกก็โอ้มันอาจจะมีไข้เพราะว่าบ่มีอาการอย่างพอดึกๆมาประมาณตีสาม โอ้ยมันรู้สึกว่ามันปวดหัวด้วยพี่น้องมันปวดหัว ปวดมากๆเลยแต่ปวดจี๊ดๆลุกมานั่งนั่งประมาณนั่งไปนั่งมาตีสี่มากินยา
แบบว่าละ ร่างกายมันปวดเมื่อยไปหมดเลย
อืมแต่ว่ามันบ่เมื่อยได้ธรรมดา สิ่งได้คือเก่ามันเดี๋ยวก็จะไปหาแว่นแล้ว
กินกับปุ่นกับไข่
หลังจากถ่ายคลิปนี้แล้วก็
จมูก
สิไปอาบน้ำแล้วก็สิไปแว่นหาแนวแซ่บๆมากินเบาเผ็ดนี่คือสิสภาพไปกว่ามุน
จมูก
<laughs> สภาพผัวไปกว่ามุนด้วยพี่น้องค่ะ อืมอยู่ไม่ได้เบาเผ็ดแอ่งแร่งแอ่งแร่ง แต่ว่ามนอะโอเคอยู่พี่น้องค่ะ เป็นอย่างถือว่า